สวัสดีค่ะ รักแท้ทุกคนค่ะ เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะคะ กาแฟถ้วยโปรด เพลงเพลงโปรด ช่วงนี้คลั่งรักตัวเองมากที่สุดเลย เพื่อนๆคะ เท่าที่จอยไปอ่านคอมเมนต์น่ะ อืม ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าจอยอะ วันหนึ่งนะ ถ้าจอยมี มีคนรักอีกครั้ง แล้วมีความรักจริงแบบเนี้ย แบบเพื่อนๆน่ะ เชื่อป่ะว่านั่นคือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดแล้วอะ เพราะอะไรรู้ป่ะคะ เท่าที่จอยสัมผัสอะ เท่าที่ประสบการณ์อัน ไม่รู้จะน้อยนิดหรือไม่รู้จะมากมายแหละ สิ่งที่ สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดมากกว่าเงิน อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สิ่งที่มีค่าสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดก็คือความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์เป็นอะไรที่ มันเป็นคุณสมบัติยืนหนึ่ง ที่มันออกมาจากกมลสันดานอะ นิสัยอะ มันเปลี่ยนได้ แต่สันดานมันเปลี่ยนยาก ถ้าเรารักใครสักคนแล้วอะ ใครบางคนที่เขารักเราแล้วเรา ไม่ว่าเราจะอยู่ห่างไกลกันมากแค่ไหน ไม่ว่าเขาจะถูกหลอกล่อด้วยวัตถุสิ่งของเงินทองใด แต่เขาก็ไม่วอกแวก คนแบบเนี้ย เจ๋งมากเลย เปิดประเด็นมาสักขนาดเนี้ย เปิดประเด็นมาสักขนาดเนี้ย นั่นไง ไม่เพียงแต่ ไม่เพียงแต่เป็นคนที่รักจริง ไม่เพียงแต่เป็นคนดี ไม่เพียงแต่เป็นคนที่เกิดมาเป็นผู้ให้โดยแท้ ให้โดยไร้เงื่อนไข ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ให้โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน ความที่เป็นกัลยาณมิตร ความที่มีแต่ความหวังดีให้กับผู้อื่นน่ะ เพื่อนๆคะ ถ้าวินาทีก่อนนี้เพื่อนๆเสียใครไป ปล่อยเขาไปเถอะนะ ถือว่าเขาเป็นคนที่คนละเวลกับเราอะ คนละเวล โดนยึดโทรศัพท์วันนี้อีกเครื่องหนึ่ง ปล่อยเขาไปเถอะ ที่จอยเห็นไปอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆคือแบบ เออสำหรับใครบางคนก็คือแบบออกไปจากชีวิตเพื่อนๆนานแล้ว แต่ว่าบางคนก็ยังมีบ่นก่นด่าให้เขาตัดพ้อเขาน้อยใจเขา เฮ้ย คุณ คุณที่กำลังดูคลิปนี้อยู่อ่ะ คุณยัง คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นของหายาก คุณเป็น rare item คุณมีความยูนิค มันไม่ใช่ว่าเพื่อนๆไม่มีใครเข้าหานะคะ แต่เพื่อนๆเนี่ย เอาใจความรู้สึก แล้วก็ ไปให้คุณค่ากับ มัน เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมว่าจอยกำลังพูดอะไร จอยไม่อยากพูดแบบ โอ้โห เพื่อนๆเลือกได้อะ แต่เลือก แต่เลือกที่จะรักเขาใช่ปะล่ะ บางคนเกลียดเขา อภัยให้เขาไม่ได้เพราะว่าอะไร ไม่ได้มองเห็นสิ่งที่ตัวเองเป็นไง ไม่ได้ซาบซึ้งในสิ่งที่ตัวเองเป็นมากพอ ว่าเพื่อนๆเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตามากแค่ไหน คุณสมบัติพื้นฐานเลยอ่ะ ใครๆก็ต้องการคนที่ดี ใครๆก็ต้องการคนที่รักจริง ซื่อสัตย์จริงใจ การที่เขาบริหารเสน่ห์ไปเรื่อย การที่เพื่อนๆเคยถูกโยงเข้าไปในความสัมพันธ์ ที่มันมากกว่าสองคน มันมีการให้ ดูแลใส่ใจมากกว่าน้อยกว่า เป็นไป มันเป็นนิ้วมือเรายังไม่เท่ากันเลย ในวันนั้นเขาไม่ได้มองเห็นคุณค่าของเรา เขาไม่ได้มองเห็นในสิ่งที่เราทำ แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณค่าของเรามันลดเลือนไป เพราะเราไม่ได้ด้อยค่าตัวเอง ตราบใดที่เรายังให้อภัยเขาไม่ได้ ก็คือเราให้อภัยใจเราไม่ได้ เราให้อภัยชีวิตของเราเองไม่ได้ แล้วเราจะเอาแบบพื้นที่ว่างตรงไหนอะคะ เปิดรับคนใหม่ให้เข้ามานั่งเคียงข้างเคียงใจเราอะ แถมเพื่อนๆยังเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ชอบสวดมนต์ร้องขออธิษฐาน อะไรอีก โอ้โห คืออยากมาสั่นสะเทือนเพื่อนๆแล้วอะ เริ่ม เริ่มต้นใหม่เธอได้โปรด เนี่ย จิตใต้สำนึกของเพื่อนๆนะคะ ที่เขาอยู่ภายในอ่ะ เขาร้องขอผ่านไพ่อ่ะ มาบอกว่าได้โปรด โอ้ ผม ไม่ได้ฉีดสเปรย์ ได้โปรด ปลดปล่อยพันธนาการ ให้ฉันได้ออกไปโบยบิน อย่าขังฉันไว้ในแต่แบบอดีตของเธอเลยอ่ะ ฉันไม่อยากอยู่ในอดีตของเธอ ฉันไม่อยากอยู่กับเรื่องราวเดิมๆอีกแล้วอ่ะ จริงๆเพื่อนๆเนี่ย ไม่ว่าเพื่อนๆจะอายุมากแค่ไหนก็ตามนะคะ เพื่อนๆมีความเป็นแบบ innocent อะ ใสซื่อบริสุทธิ์ นี่แหละของหายาก สันโดษ ชีวิตเกิดใหม่ได้ทุกวัน ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน ชีวิตเกิดใหม่ได้ทุกวัน แล้วทำไมอ่ะ มันติดตรงไหนอ่ะ มันยากอะไรอ่ะ เพื่อนๆถึงไม่ได้ให้อภัยตัวเอง ถึงไม่ได้ให้โอกาสตัวเอง ความซื่อสัตย์ ความบริสุทธิ์ใจ ความภักดี ความ แต่ว่าเพื่อนๆก็เนาะ ด้วยความที่แบบมองโลกในแง่ดีเกินไป ไม่ได้คิดอะไร คิดบวก มักน้อยสันโดษ หรือไม่ตอนนี้เพื่อนๆก็รู้สึกว่าเพื่อนๆแบบ ฉัน แบบ ฉันปล่อยทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังแล้ว ฉันเริ่มต้นใหม่แล้ว ต่อไปนี้ฉันจะโบยบินละ ชีวิตฉันพร้อมที่จะโบยบินละ นี่ไปกับเพื่อนแค่ไม่กี่คน หรือมีลูกติดก็ได้ หรือมีสัตว์เลี้ยงก็ได้ สดใสจัง มีแมทมากเลยอะ ชุด จะอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ รักและเห็นคุณค่าในตัวเองมากๆ เสียงหมาน้อยไอ กำลังใจ อยากบอกเธอจริงๆ รู้ไว้นะคนดี วันนี้ฉันรักตัวเองเหลือเกิน อะไรอีกนะคะ ใจเย็นๆกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกคน ได้โปรดอย่าเร่งวันเร่งคืนเนาะ ค่อยๆคิด ค่อยๆไตร่ตรอง ได้โปรดวางดาบนี้ลงเถอะ ได้โปรดวางอีโก้นี้ลงเถอะ ได้โปรดวางอคติของเพื่อนๆลงเถอะค่ะ ความโกรธเกรี้ยว โกรธเกลียด เคียดแค้นใครบางคนที่เขาทำไม่ดีกับเพื่อนๆเนี่ยในอดีตอะ มันเป็นโซ่ตรวน พันธนาการ ระหว่างเพื่อนๆกับ เขา หากเราจะพูดไปในเชิงของความที่มัน อีกมิติหนึ่งก็อาจจะพูดได้ว่า มันเป็นการ มันเป็นบ่วงเวรบ่วงกรรม เป็นพันธนาการนะคะ เพื่อนๆบางคนมีความรู้สึกว่า มีรักกี่ครั้งก็ไม่สมหวัง มันเป็นตั้งแต่เริ่มต้นไหม คนแรกของเราเลยไหม ตั้งแต่คนแรกๆเลยไหมคะ ที่เราถูกใครคนนั้นน่ะ คนที่แบบ เขาก็ซุปเปอร์อีโก้อะ เขาก็เป็นคนที่ยอมห่างไม่ยอมงอ หรือเป็นเพราะใครบางคนน่ะ ที่เขา ที่เขาเป็นคู่ประเด็นของเพื่อนๆน่ะค่ะ เป็นคนใจร้อนหัวร้อน เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองเนี่ย ที่เขาแบบ มัน เพื่อนๆถูกเขากระทำการเพิกเฉยเย็นชา กระทำการประชดประชัน มีคำพูดที่ตัดขั้วหัวใจที่ทำ มีคำพูดที่ทิ่มแทง มีการแสดงออกว่าไม่แคร์เพื่อนๆเลย การกระทำของเขามันเป็นเสมือนภูเขาน้ำแข็งที่มัน มันเป็นแบบ มันทำให้เพื่อนๆเนี่ยแบบตัวชาใจชาไปหมดอะ เพื่อนๆรู้สึกไม่อภัยให้เขาในเรื่องเรื่องนี้หรือเปล่าคะ มันเหมือนกับว่าความดีงามที่เพื่อนๆให้เขาไปอะ ที่ทุ่มเทให้เขาไปอะ เขาไม่เคยเห็นค่า ไม่เคยเห็นคุณค่าไม่พอ แต่เขาก็ได้ ทำร้าย ทำลาย จะด้วยคำพูดหรือการกระทำ ประชดประชัน หรือทำให้เพื่อนๆเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจ เพื่อนๆก็เลย ก็เลยไม่สามารถที่จะให้อภัยเขาตรงนี้อะ ใช่หรือเปล่าคะ มีส่วนบ้างไหมคะ หรือใครคนนี้เขาเหมือนเขาส่องมองเพื่อนๆแล้วเขามีความรู้สึกว่า อยากเคลียร์ อยากเคลียร์ปัญหา เพื่อนๆคะ คือหากว่า ถ้าหากว่าใครบางคนคนนี้ในอดีตของเพื่อนๆเนี่ยนะคะ วันใดวันหนึ่ง เขาได้เดินก้าวเข้ามาในชีวิตของเพื่อน เพื่อที่จะขอโทษ เพื่อที่จะเคลียร์อกเคลียร์ใจ เพื่อที่จะขอโอกาส เป็นกัลยาณมิตร หรือ มาแบบ อยากจะมา อยากจะมาคุยด้วยดีๆอะค่ะ แต่ทั้งๆที่ รู้ว่าเขาก็ เพื่อนๆก็รู้และเขาก็รู้ว่าความ คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่ว่ามันความผิด การที่กระทำผิดอะมันจะมาจากใครคนหนึ่ง เลย มันก็อาจจะมาจาก ทั้งสองฝ่าย แต่ก็ต้องมาพิจารณาดูว่า ไอ้ปัจเหตุปัจจัยที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้นเนี่ย นอกจากความเป็นตัวตนของเขาดั้งเดิมก็คือสันดาน อะไรที่มาจากเราอะ ความเบื่อเหรอ เพราะเพื่อนๆเป็นคนที่แบบเฉยๆ ออกแนวเฉยๆ จริงๆเพื่อนๆเป็นคนมีหลายบุคลิกนะคะ จะให้แซ่บเพื่อนๆก็แซ่บได้ เพียงแค่ว่าคือจะให้ขี้เล่น จะให้ จะให้โปรยเสน่ห์ จะให้บริหารเสน่ห์ เพื่อนๆเจ้าชู้เงียบด้วยซ้ำ เพื่อนๆน่ะเจ้าชู้เงียบด้วยซ้ำ แต่เพื่อนๆแค่เป็นคนที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีตัวเอง แล้วก็เวลาที่มีคู่รักเพื่อนๆจะให้เกียรติคู่รักและซื่อสัตย์ต่อคู่รักของของตัวเองมากๆ จะเป็นคนที่ไม่วอกแวกเลย มันไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆเลวไม่เป็นนะคะ แต่เพื่อนๆแค่ไม่อยากทำ อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับบางคนนะคะ มันไม่มีใครหรอกค่ะ ที่แบบ จะเขียนกอไก่ไม่เป็นน่ะ ทุกคนมันเริ่มเขียนกอไก่ด้วยกันทั้งนั้นแหละ และพอเราเขียนกอไก่ได้ เราก็เขียนฟอฟันมอม้าไปจนถึงฮอนกฮูกได้ คือทุกคนทำเหมือนๆกันได้หมดแหละ ไม่ใช่แค่ว่าเขาทำได้ฝ่ายเดียว แต่มันอยู่ที่ว่าใครจะให้เกียรติตัวเองในความสัมพันธ์แต่ละความสัมพันธ์นั้นมากพอ เพื่อนๆดันเป็นคนที่คือจริงจังจริงใจมุ่งมั่นชัดเจนตรงไปตรงมา มีความ เป็นคนที่ใจนักเลงอะ ไม่ว่าหญิงหรือชายที่เข้ามาดูอะ ถ้าเพื่อนๆได้รับเหตุผลที่เพียงพออะว่าทำไมเขาถึง หนึ่ง สอง สาม สี่อะ เพื่อนๆปล่อยเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ได้เล้าหรือหรอก เพื่อนๆไม่ใช่คนซ้ำแซะอะไรขนาดนั้น แต่แค่กล้าขอกล้าให้ กล้า กล้าเข้ามาบอกว่าเราว่าอยากมีคนใหม่อะ ถ้ากล้าเข้ามาก็ ก็ไปเลย ยิ่งดีไม่ติด ที่ ที่กำลังบอกว่าถ้าเกิดว่าใครคนนั้นอะ คนเก่าของเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเขา ถ้าเขาเข้ามาอยากจะเข้ามาเพื่อนๆได้โปรดให้อภัยตัวเอง ก็คือการให้อภัยเขาได้ไหมคะ มันจะได้เป็นการปลดล็อก เพราะว่าเราไม่ต้อง คือเพื่อนๆทราบดีอยู่แล้วว่า ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละค่ะ เราเองก็เช่นกัน เรากินข้าวเราก็อิ่มอะ อะ ง่ายๆอะ เราดื่มน้ำเราก็หายกระหายน้ำอะ ง่ายๆเลย ฉะนั้นแล้วใครทำอะไรก็ได้แบบนั้นแหละ เราให้โอกาส ให้โอกาสคนอื่น เขาได้มาสัมผัสรักแท้จากเพื่อนๆบ้างจะได้ไหมคะ คนที่เขาทำร้ายเพื่อนๆเขามีคุณค่ามากแค่ไหนเหรอคะ เขาถึงเป็นได้เป็นเจ้าของ ได้ครอบครอง หัวใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่องของเพื่อนๆเนี่ย มาจนถึงณวินาทีนี้ ทั้งๆที่เขาเนี่ย ได้ทำร้ายความรู้สึกได้ทำร้ายหัวใจได้ทำลายความรักของเพื่อนๆเนี่ยที่มีต่อเขาอะ จนป่นปี้ไปหมดแล้วอะ แต่ใครคนนั้นเขามีค่ามากมายเพียงใดถึงได้ครองใจเพื่อนๆมาจนถึงณปัจจุบันเนี้ย แล้วคนอื่นล่ะคะ คนที่เขามีรักแท้รักจริงเหมือนกับเพื่อนๆล่ะคะ เขารอให้เพื่อนๆเปิดใจ เขารอให้เพื่อนๆทิ้งอดีตที่เจ็บปวดอยู่นะ คนใหม่อ่ะ เขาอยากที่จะเริ่มต้นกับเพื่อนๆแล้ว เพื่อนๆมองเขาบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะเท่าที่ดู เพราะเท่าที่อ่านคอมเมนต์แล้วก็จะก็ดูไพ่อ่ะ ดู อ่า ใช่ค่ะ ดูพลังงานไพ่อ่ะ เรายึดติดอยู่กับวังวนในอดีต มันเป็นความ มันเป็นการยึดติดอยู่กับการโกรธเกลียดแค้นชิงชัง การต้องการการ ได้รับการขอโทษ ได้รับการขออโหสิกรรมจากใครคนหนึ่งที่ทำผิดต่อเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย ไพ่ The Empress ก็มา อภัยให้กับตัวเองเถอะ โดยการที่ให้อภัยกับคนที่มาทำร้ายเราอะ เพราะว่าการที่เราให้อภัยเขาไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้ การที่เราให้อภัยเขาไม่ได้หมายความว่า เราแบบ อะไรอะ คือเขาจะไม่ได้รับในสิ่งที่เขาทำกับเราอะ ไม่ใช่เลยค่ะ เพียงแค่เราตัดขาดจาก ความรู้สึกจากพันธนาการที่มันเจ็บปวดอะ ให้เราแบบ เอาความเมตตาของเรา เอาความใจดีของเรา เอาความที่เป็น ความสมบูรณ์แบบของเราอะ ในแบบที่ใครๆหลายคน ขอพร เรียกร้องหา ให้มาเป็นคู่ คนที่คู่ควรน่ะ ให้เขาได้มีเพื่อนๆไปเคียงข้างเคียงกายเคียงใจหน่อยได้ไหมคะ เพื่อนๆเป็นคนที่เพอร์เฟกต์มาก สมบูรณ์แบบมากๆ ทั้งใจทั้งกาย จิตใจดีมากเลยอะ รักตัวเองให้มากๆนะคะ อุ๊ย เพื่อนๆชุดเหมือนกันเลย ใครเป็นลูกรักของพระแม่ลักษมีบ้างเจ้าคะ ใครเป็นลูกรักของพระแม่ พระแม่อุมาเทวีบ้างเจ้าคะ ถ้าเขาเข้ามา เราอาจจะไม่ต้องคุยกับเขาก็ได้นะคะ เราแค่นิ่ง และเมื่อเขาขอโทษ ขออโหสิกรรมแล้ว ก็คือจบ ให้โอกาสตัวเองได้พบเจออะไรใหม่ๆบ้างนะคะ ให้โอกาสตัวเองได้พบรักแท้เช่นเดียวกันกับรักแท้ที่เรามีเถอะค่ะ นะคะ เสียงนก เสียงจักรวาล